สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวงานเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ไม่ลงงาน นะครับ ก็มีเหมือนเดิมครับ มีเบอร์โทร 0999722737 นะครับ ชื่อไลน์ก็ บอใบไม้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็จะขอไปเร็วๆนะครับ เพื่อไม่ให้ต้องการคลิปมันยาวเกินไปนะครับ ก็มีอยู่4เล่มนะครับ พร้อมฝักนะครับ ตัวที่1นะครับ ครับขัดขาวครึ่งใบนะครับ ตอนนี้ทิ้งผิวไฟไว้นะครับ ตัวนี้เป็น8นิ้วนะครับ ครับ8นิ้ว สัน5มิลนะครับ เป็นด้ามประกบ หลังอ่อนนะครับ ด้ามหลังอ่อน ด้ามไม่ใหญ่มากนะครับ จับเต็มมือพอดีนะครับ ครับเราแจ้งราคาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มันจะได้ไม่สับสนกันนะครับ ตัวมีดทำจากเหล็กแหนงนะครับ ยึดหมุด5จุดนะครับ ขัดขาวครึ่งใบนะครับ โอเคนะครับ พร้อมฝักนะครับ พร้อมฝักนะครับ นี่ฝักนะครับ ตัวที่2 9นิ้วนะครับ9นิ้วท้อง2นิ้วนะครับ ลืมเมื่อกี้ลืม ด้ามมีดให้ดู ด้ามมีด5นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามมีด5นิ้วครึ่งยืดหมุด5จุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้2นิ้วนะครับ ท้องมีด2นิ้ว ใช่หรือเปล่า ท้องมีด2นิ้วนะครับ ขัดขาวครึ่งใบทิ้งรอยไฟนะครับทิ้งผิวไฟไว้ตรงนี้นะครับ โอเคสัน5มิลนะครับ โอเคครับ ตัวที่3นะครับ เหมือนกันนะครับทรงเดียวกันหมดนะครับ อันนี้ด้ามไม่ใหญ่นะครับ กำเต็มมือ กำหายเลยนะครับกำ ด้ามเป็นด้ามหลังอ่อนนะครับ หลังโค้ง นะครับ9นิ้วครับตัวนี้ เหมือนกัน ตัวที่4 นะครับ เหมือนกันครับ ขัดขาวครึ่งใบทิ้งผิวไฟ สัน5 มิลท้อง2 นิ้วนะครับ ด้าม นะครับ ยึดหมุด5 จุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นผิวไฟนะครับ A4 เป็นเหล็กแหนบทั้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ มี B2 B3 B4 ตัวนี้9 นิ้วนะครับ B1 8 นิ้ว นะครับ ราคาเดียวกันนะครับ เอาตัวนี้750 บาทครับ8 นิ้ว750 บาท ตัวนี้850 บาทครับ B2 B3 B4 850 บาทครับ พร้อมฝัก ครับ แต่ถ้ามีฝักก็ไม่ถึงนะครับ ถ้าไม่บวกผัก <laughs> ถ้าไม่บวกฝักเพิ่มเนี่ยก็ไม่ถึงนะครับ ก็บวกฝักเข้าไปนิดหน่อยครับ ครับ B2 B3 B4 850 บาทครับ แล้วมี B1 750 บาท 8 นิ้ว ครับ จริงเป็นไม้ประดู่นะครับ เขาเรียกไม้ประดู่ ไม้ประดู่ขาวไม้ประดู่ลายอะไรสักอย่างนี่นะครับ แล้วก็มาเคลือบแลกเกอร์ครับ แต่เคลือบแลกเกอร์ก็ไม่ มันหน้าฝนด้วยครับ มันมีรอยแบบมันสีมันไม่แห้งครับ ก็มาขายลดราคาไปครับ นี่ฮะมันโดนฝนนะ มันสีมันไม่เนียนเท่าไหร่ครับ ก็เผื่อนาๆท่านใดแบบอยากมองหาแบบ คือมีดที่มันไม่สูงมากนะครับ ครับ ไม่ราคาไม่สูงมากเผื่อติดรถนะฮะ เข้าป่า หาของป่าอะไรเก็บเห็ดอะไรประมาณนี้ครับ นะครับ หาหน่อมงหน่อไม้อะไรนี้ฮะ อันนี้มันใช้งานได้นะครับ ฟันได้นะครับ ไม่ใช่ฟันไม่ได้นะครับ เขาเปิดคมให้แล้วครับ แต่มันแลกเกอร์มันสีมันไม่แห้งนะครับ มันโดนฝนนะครับ อากาศมันชื้นนะครับ นี่อากาศมันชื้นนะครับ เหมือนเป็นคราบข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีกระพี้นิดหนึ่งครับ ก็มาขายลดราคาไปนะครับ ครับ นะครับ สีมัน เนี่ยฮะ ก็ มีแค่นี้ครับ ครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้สี่เล่ม มีไม่เยอะ ก็ ราคาที่แจ้งไปคือส่งให้ฟรีนะครับ ส่งให้ฟรี ไม่มีปลายทางนะครับ ของงดไม่ส่งปลายทางนะครับ เพราะว่าค่าส่งปลายทางยอดส่งมันสูงนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมส่งให้ฟรี นะครับ ที่ผมลงไปทุกคลิปนี่ฮะทุก EP นี่ครับ นะครับ ส่งไปหมดทุกเล่มเลยนะครับ ไม่ถึงข้ามวันนะครับ เต็มที่ก็2 วันนะครับ หมดเกลี้ยงเลย นะครับ บาง EP ไม่ถึงข้ามวันเลยครับ หมดส่งไปหมดแล้ว ก็ขอขอบคุณ นานาไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ